แต่พ่อมันคนเดียว
สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็พามาชม เครื่องปั่นนะครับดีเซลนะครับ เป็น made in นะครับ made in ของเกาหลีนะครับนี่ครับ <coughs> เกาหลีนะครับ อ่า
ใหญ่แล้วมาอยู่บ่แล้วแปลงให้เราไปเลย
แปดโลนะครับ เครื่องแปดโลนะครับ
เบิ่งบักหำไม่ได้น่ะ
เครื่องแปดโลนะครับห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ เครื่องแปดโล แล้วก็รุ่นอ่า ที เก้า ที เก้าพันห้านะครับ ที เก้าพันห้านะครับ เครื่องแปดโลนะครับ ใช้ได้แบบว่าเป็นเฟสอย่างนี้ก็ได้นะครับ ปักนะครับ หรือไฟนะครับสิบสองโวลต์นะครับแปดแอมป์ก็ได้นะครับ เอาไฟตรงนี้ค้างนะครับ ไปเช็คเอานะครับ สามนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องใหญ่นะครับ เครื่องนี้เครื่องใหญ่นะครับ หนักนะครับ มีแถวหุ้ยนะครับนะครับ ข้างหลังเครื่องนะครับ ก็มีล้อนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับหนึ่งสูบนะครับ เครื่องดีเซลหนึ่งสูบนะครับแปดโลนะครับแปดโลนะครับ ก็จะมีโอ้สภาพก็ ใช้งานปกตินะครับ มีรอยมีอะไรก็ทำสีนะครับ ล้างปัดฝุ่นเองนะครับ ก็ในราคาอยู่ที่สองหมื่นนะครับ สองหมื่นสามพันบาทนะครับสองหมื่นสามพันบาทนะครับ มาชมสินค้าได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ สองหมื่นสามพันบาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองครับ เป็นอ่าตัวนี้เป็นห้องเก็บเสียงนะครับ เป็นห้องเก็บเสียงมาดูข้างในนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เครื่องก็ยังสวยนะครับ ข้างในก็ยังกิ๊กอยู่นะครับ ก็ยังกิ๊กอยู่นะครับ เครื่องดีเซลนะครับ เครื่องดีเซล เติมใส่ดีเซลนะครับ ตัวนี้ล็อกเสียงนะครับเนี่ยครับ โอ้กิ๊กนะครับใส่เครื่องปั่นได้นะครับ ใส่เครื่องอ่ารับงานได้สบายนะครับ ใส่พวกรถแห่นะครับ รถแห่นะครับ รถแห่เล็กนะครับ หรือจะเป็นรถเข็นนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ สองหมื่นสามพัน บาท สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงดูนะมาลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ อ่า ลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ เครื่องเดินนิ่มนะครับ เครื่อง ลมออกปกตินะครับ นี่นะครับลมออกปกตินะครับ อ่าลมออกปกตินะครับ เครื่องเดินนิ่มนะครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับ ไม่เคกไม่อะไรนะครับ ในราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาท สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับนี่ครับ ห้องเป็นเป็นเครื่องเก็บเสียงนะครับ ดีเซลนะครับ ไม่ใช่เบนซินนะครับ ดีเซลนะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ ดีเซลนะครับเดินเดินนิ่งนะครับ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็มาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีสนใจทักเข้ามาได้ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สองหมื่นสามพัน บาทนะครับคุ้มนะครับเครื่องดีเซลนะครับเครื่องดีเซล ตัวนี้ก็เป็นฝุ่นนะครับฝุ่นนะครับเนี่ยครับ ฝุ่นนะครับล้างทำความสะอาดเองนะครับเนี่ยครับ เครื่องแปดโลนะครับไม่แปดโลนะครับไม่ใช่เจ็ดโลครึ่งนะครับแจ้งลูกค้านะครับเครื่องแปดโลนะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับสนใจทักเข้ามาได้นะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับเดี๋ยว นะครับปิดเครื่องนะครับ อ่านะครับปิดเครื่องนะครับสนใจทักเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ สองหมื่นสามพัน บาทสนใจทักเข้ามาได้นะครับฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับ สนใจพี่ก็ทักเข้ามาได้นะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับมีล้อข้างหลังนะครับด้านล่างนะครับล้อข้างหลังด้านล่างเครื่องเข็นได้สบายนะครับนะครับ คนเดียวนะครับเครื่องหนักนะครับ ครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากด้วยนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับส่งได้นะครับทักเข้ามาได้นะครับส่งได้นะครับทักเข้ามาได้นะครับทั่วไทยนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับแปดโลครึ่งแปดโลนะครับแปดโลเครื่องทีเก้าพันห้านะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ